ทำงานได้ไหมครับ
ได้
ได้ หาทำงานดีกว่าจะได้เงิน แล้วก็ไปซื้อของค่ะ มาหนูวิธีทำ หนูเป็นลูกค้า
โอเค
อ่ะไป
หนูเตรียมไว้
หมวกของหนูก็ต้องเล่นกับยาของหนู หมวกของพี่ก็ต้องเล่นกับยาของหนู เหนื่อยจังเลย อยากหิวข้าวจังเลย กับข้าวดีกว่าจะได้มาทำกับข้าวกิน
ข้าวค่ะไข่ข้าวไข่ข้าวค่ะ
แม่ค้ามีข้าวอะไร แม่ค้า ข้าวมีข้าวอะไรให้ผมซื้อมั่งครับ แม่ค้ามีแกงส้มไหมครับแกงส้ม นี่
แกงส้มมาแล้ว
อ้าว ขอบคุณครับเย้ได้ซื้อ อ่ะแม่ค้าทำให้หนูกินเลย
5 บาท อ่ะ
เป็นไวไหม ไป กับข้าวและกินฟอม
อ่ะ
กินฟอมนะแม่ ต้องกินฟอมอย่างเดียว ยำยำยำ แกงหมูยำไอ้ตักไม่ได้ แม่ค้าผมขอผัดกะเพราใส่ถุงกลับบ้านครับ
ลุง จ้า จ้า
อ่ะ เสร็จแล้ว
ลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ
แม่ค้ากี่บาท
ทำบ้าน ทำบ้านค่ะ
มาจกตัง
เงินจะหมดละ
เอาของไป
แล้วเงินทอน
Nope.
ใบไม้ หนึ่งใบเนี่ยนะ ต้องสามใบที่ข้าดีกว่า
ได้แล้ว
อ่ะแล้วขี่กลับบ้าน
ค่ะ อยากปิดร้านก็ เช้าแล้วเปิดร้านก่อนให้เขามาขาย
ทำงานได้ไหมครับ
ได้
ได้ ทำงานดีกว่าได้เงิน แล้วก็ไปซื้อของค่ะ มักหนูให้พี่ทำ หนูเป็นลูกค้า ไป
หนูเตรียมไว้ หิวจังคุณลูก
ครับ
เนี่ย
จะซื้ออะไรครับ น้องไอ้กดกัน
อ่า
อะไรดี
เอา หมูย่าง
หมูย่าง
หมูย่างเห็นไหมคะ
สามชิ้นใช่ไหม
หนูจะ คุณ ลูกค้าหนูจะเอาลูกมา ด้วย
ขายคนเดียวแน่หน่อย ไอ้นุ่นจะจับสิ
เอาหมูย่างสามชิ้น
สองมันสองไม่ใช่สาม
สองค่ะ สองค่ะเอาสอง
อันใช่ไหม สองชิ้นหรือใด
สองชิ้นที่ใด
ไม่ลืม ไม่ใส่ไม่ได้ ครับใส่น้ำจิ้มไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่จิ้มเลย ไม่ใส่ก็ได้
นี่
น้ำจิ้ม กุ้งละกัน
ครับ
นี่ครับตังทอน